วันนี้ท่านได้มอบให้ผู้แทนมาค่ะท่าน แล้วก็รายละเอียด เช่นไลออน สมาคมไวยทอง มูลนิธิ
ทราบ
มอบให้สภาเด็กนะคะ ช่วยไปดูซิสภาเด็กไปดูพื้นถ่ายภาพนะคะ ได้รับความร่วมมือที่ดีจากสภาเด็กและก็รองรองดารณีซ้ายมือตรงนั้นที่เห็นขาวๆนั้นเป็นน้ำพุค่ะ และตรงนั้นก็ไป close ภาพให้ชัดนะคะ ตรงนี้เป็นเวทีที่เป็นเวทีกลางแจ้งเวทีกลางค่ะค่ะ ท่านรองดารณีกรุณาบอกว่าตรงนี้ค่ะ เด็กจะร้องเล่นเต้นวาดอะไรก็ได้ แล้วก็ซ้ายมือก็จะกางเต็นท์หน่วยงานที่จะไปร่วมกิจกรรมจัดบูธนะคะท่านแต่ส่วนนี้ในด้านนอกเทศบาลที่ ถนนอัตตกวีค่ะ ตรงนั้นจะปิดถนนนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้นะคะ ลูกๆเขาบอกว่ามิวสิก
ของเราก็ได้ลงความเห็นคือจะทำความดีแลกต้นไม้ค่ะ วัตถุประสงค์ในการทำครั้งนี้นะคะ ก็เพื่ออยากจะรณรงค์ลด ปัญหาโลกร้อนค่ะ แล้วก็เพื่อจิตสำนึกรณรงค์ เมืองคาร์บอนต่ำค่ะ ตามนโยบายของนายกเทศมนตรีนะคะเลย ก็เลยเอาวันสำคัญนี้มาทำให้เป็นประโยชน์นะคะ คือในหัวเรื่อง ในเดือนต่อไป ในเดือน ในเดือนที่
ขอโปรเจคเตอร์ลงมาข้างล่างหน่อยค่ะ ค่ะโซนให้เด็กได้แสดงความกล้าของตัวเองออกมาค่ะ ส่วน Stage B นะคะ Stage B เป็นประมาณว่าเป็นฟุตบาทนะคะ เป็นเกี่ยวกับตลาดเด็กสร้างเมืองเกี่ยวกับเอาสภาเด็กและเยาวชน สิบห้า อำเภอมาลงค่ะ ส่วน Area C เป็นตลาด
นะครับไป
ก็นำเรียนที่นำหารือที่ประชุมนะคะว่า